ไอติมหลอดไอติมโบราณไม้ละ5 บาทจ้า เลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาจ้า อร่อยอร่อยจ้า ไม้ละ5 บาทจ้า
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วกับ Brianna กับค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาขายไอติมหลอดค่ะ
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ
ไอติมหมุน
ใช่เพราะเราหมุนหมุนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไอติมโบราณนั่นเองนะคะเรามาขายทำไมคะบรี
เพื่อเก็บตังค์ซื้อจักรยานให้แม่ค่ะ
โอ้
คราวที่แล้วนะคะ ตอนที่หนูไปขายไอติมวอลเงินไม่พอค่ะ
ใช่ไหมไม่พอซื้อจักรยานใช่ไหม
ไม่พอค่ะ
เราก็เลยต้องมาขายไอติมหลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วิธีการทำไอติมหลอดเดี๋ยวเรามาดูกันทีละขั้นตอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเนาะ เกลือนี่เราใส่เพื่ออะไรคะพี่ฝ้าย
รักษาความเย็น
ใช่ไม่ให้น้ำแข็งละลายเนาะ
ทำให้ไอติม ใช่ให้น้ำแข็งละลายช้า
ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่น้ำอัดลมครบทุกหลอดแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ
ปั่นค่ะ
ปั่นจ้าปั่น เขาถึงเรียกว่าไอติมหมุนเนาะ
ติมปั่น
ไอติมปั่นไอติมหมุนไอติมโบราณไอติมหลอด
ไอติมหมุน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  คราวที่แล้วนะคะ หนูขายไอติมวอลได้กำไร250 บาทค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคราวนี้จะได้กำไรเท่าไหร่เนาะแล้วเราค่อยนำเงินมารวบรวมใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห ปั่นมันเลยนะพี่ เป็นยังเริ่มเป็นยัง
นี่เริ่มไปแล้ว
เริ่มเป็นแล้วเหรอ
แม่หาเดี๋ยวเราต้องลองกิน test ค่ะ
อ๋อต้อง test ใช่ไหม
ต้อง test
test ก่อนขาย
make sure ว่ามันโอเคหรือเปล่า
โอเค โอเค ได้
เอาวันนี้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวบีจะ test นะคะว่ากินได้หรือเปล่า
โอ้
โอ้
ดูข้างในสิคะ
กินเลยค่ะ
โอ้
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กินได้ใช่ไหม
กินได้ค่ะ ไอติมหลอดไอติมโบราณไม้ละ5 บาทจ้า เลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาจ้า อร่อยอร่อยจ้า ไม้ละ5 บาทจ้า ไอติมหลอดหนูพร้อมแล้วนะคะ หนูจะเริ่มขายแล้วค่ะ
โอเค
ไอติมหลอดค่ะ ไอติมไม้ละ5 บาทค่ะ มา เลขเข้ามาจ้า มีทั้งรสโค้กรสสไปซ์รสฟานต้ารสน้ำแดงรสส้มรสเขียว มีรสทุกรสเลย เลขเข้ามาจ้า ไม้ละ5 บาทจ้า
เฮ้ยบรีเรามีลูกค้าแล้ว
มาเลย เอารสไหนคะ
เอารถแดง
น้ำแดง น้ำแดงลูก
เบสเอารถเอาโค้กอีกไหมค่ะ
โอเคค่ะ
เบสเอา น้ำ
เอาคุณนุ้นเขาจะเอาสไปซ์แล้วเร็วแม่ค้าเร็ว
ไป
สไปซ์เอาไม้เดียวเหรอลูกแล้วอีกอันเอาอะไร หรือเอาไม้เดียวครับ
ไม้เดียว
ไม้เดียวสไปซ์ค่ะ
เอาไม้เดียวสไปนะคะ
จ้า
นี่ค่ะ
สไปซ์ครับ
นี่นะคะ
5 บาทนะคะ
ขอบคุณค่ะอีก5 บาท ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แค่ 5 บาท ไม่ต้อง10 บาท ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เลขเข้ามาจ้ะเลขเข้ามาจ้า
ลูกค้ามาแล้ว
มากันเป็นแถวเลยนะคะ
มากันเป็นแถวเลยลูก
ขอซื้อไอติมสอง รสอะไรคะ
เอารสอะไรลูก
โค้กกับสไปซ์ค่ะ โอเคฮะ
โค้กกับสไป ซ์
โอ้ย my god
โอ้ยลูกค้าเพียบเลยอ่ะฝีมือพี่บีอร่อยไหม แซ่บเลยใช่ไหม
นี่นะคะ
นี่น้ำแดง
น้ำแดงกับ
โค้ก เด็กๆชอบโค้กนะคะ กินเสร็จแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะลูก
ยายเฉิมนั่นยายเฉิมไม่อยู่เหรอ
โอ้ยอยากเจอยายชม
ยายเฉิมไม่อยู่เหรอ
ยายชมไม่อยู่อยู่ตลาดยายชมค่ะ
อ๋อมองคล้ายๆยายเฉิมนะลูกไปเกาหลีมา ยายเฉิมไปเกาหลีมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไปเกาหลีมา ไปโบ๊ะหน้าใหม่เลยหน้าเด็กเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะลูกค้าแฟนคลับ
นี่นะคะเป็นแฟนคลับให้ฟรีเลยค่ะ
โอ้ ให้ฟรีด้วยอ่ะโอ้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
กินยังไง
กินอร่อยไหมคะ
กินก็ได้เนาะ
อุ้ยมาแล้วเปียน่า
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
อ้าว
มันจะกินยายเบียบ
มันจะ
เออ
มันจะกินยายเบียบ กินตูดซ้าย กินตูดขวา ว้ายยายเบียบไม่มีตูดแล้วจ้า นี่ค่ะ
นี่ยายเบียร์อุตส่าห์มาถึงพิษณุโลกเลยนะ มาซื้อไอติมหลอดของบรีเนี่ย
มาจาก
เพราะฉะนั้นเราให้ฟรีไหมอ่ะ
ให้ฟรีค่ะ
ให้ฟรีค่ะ
โอ้หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ โอ้ยพี่เคสมาอุดหนุนเราด้วย
น้ำโค้กค่ะ
น้ำโค้ก
แก้วอะไรลูกส้มค่ะ
น้ำส้ม
ขายดีไหมคะแม่ค้า
ขายดีขายดีมาก เพราะว่าอากาศร้อน
อุดหนุนมาอุดหนุนนะคะใช่เพราะว่าตอนเมื่อเช้ามันฝนตก
ขอบคุณ ค่ะ ฝนตกตอนนี้อบอ้าวมาก ขอบคุณนะคะพี่เคสมาอุดหนุน Brianna ด้วย
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ อร่อยเอาเชียร์มีเชียร์ด้วย
เย้
ลูกค้ามาแล้วลูก
เอาแล้วอะไรดีคะ
รสไหนก็ได้ให้เด็กนี่
น้องได้สีฟ้ากับสีแดงไปนะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้น
จริงเหรอคะเราบอก
โอ้
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปเลยลูก ดีใจ
มาก
ตื่นเต้นอะไรนะคะ
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลย ใกล้ๆกันหน่อยลูกใกล้ๆกันหน่อยค่ะ น้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
น้องเขินน้องเขิน
คือคุณพ่อบอกว่านี่ไงใช่พี่เบลน่าที่หนูชอบดูอ่ะลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอยู่บ้านจริงเหรอคะพ่อพูดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพ่อพูดจริงไหม
ม้วนใหญ่เลยม้วนเสื้อไปถึงไหน
ม้วนจนเสื้อขาดแล้วค่ะ
เลือกเลยค่ะลูก
อันนี้อร่อย
เราให้แฟนคลับฟรีนะคะ
ให้ฟรีเลย
ดีใจดีใจ
ไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับ ดีใจดีใจได้เจอพี่บี
นี่ค่ะ
พี่บีให้เจลกับสเปรย์ด้วยนะพีแคร์ไปใช้ที่โรงเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ
จำหมาได้
โอ้นี่แฟนคลับมาแล้วค่ะ
เอาอะไรไหมลูกเอาอะไรนะ
เอาอะไรไหมคะ
บอกจำได้มาอีกทีพ่อมาอีกที
โอ้วนมาอีกทีเมื่อกี้เขาบอกเขาจำคัพเค้กได้คัพเค้กอยู่ในบ้าน
อยู่ดอนเมืองนะเนี่ย
อ๋ออยู่ดอนเมืองเลยเหรอคะ
ที่เป็นเดียวบอกเขาจำได้ YouTube เขาจำ
โอ้จำได้ในจาก YouTube เนาะ
โอเค
แฟนคลับบ๊ายบาย นี่เราขายกันจนค่ำเลยนะคะนี่
Brianna
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ขายไอติมหลอดหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามานับเงินกันนะคะ ว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่เนาะ
1 2 3
บรีคะนับเงินทั้งหมดแล้ว วันนี้บรีหาได้เท่าไหร่คะ
1,206 บาทค่ะ
แต่เราลงทุนไป600 บาท เพราะฉะนั้นเราได้กำไรเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 606 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราขายไอติมวอลใช่ไหมได้ไป
ใช่ค่ะ
200 กับอีก50 บาทครั้งนี้ขายไอติมหลอดได้ไป606 บาทตอนนี้เรามีเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 606 บาท 856 บาทค่ะ
ก็ยังซื้อจักรยานไม่ได้
เพราะว่าจักรยาน
2-3 พัน
2-3 พันค่ะ
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราทำอาชีพอื่นต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดอยากให้บีทำอาชีพอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย